ติดป้ายเองเลย ทุกคนทำงานกันหมดทำด้วยจิตอาสาบนพื้นฐานของจิตสำนึกที่จะเติมเต็มให้กับสังคมในทุกมิติ โดยไม่หวังผลตอบแทน ถูกไหม
ครับ
เออ แต่นั้นอย่าคิดว่าเอาเอาคะแนนให้พรรคไม่ได้ สู้ให้เต็มที่ก่อน คะแนนให้พรรคมันผลพลอยได้ แต่ผมอยากได้เขต ผมอยากได้เขต แล้วผมถามว่าผมมีความหวังไหม ผมมีความหวังทุกเขตเลย แต่เขตนั้นต้องฟังผมและเดินตาม ถูกไหม
ครับ
ถ้าหากไม่เดินตามต้องมีเหตุผลและวิธีการที่เหนือกว่าผม
ครับ
ถ้าเหนือกว่าเดินเลย
ครับ
แต่ถ้าไม่มีไม่มีวิธีการไม่ไม่มียุทธศาสตร์ไม่ยุทธศาสตร์มีนะ ถ้าไม่มียุทธวิธีและกลยุทธ์ที่ดีกว่าผม ต้องทำตามผม โดยไม่มีข้อแม้
ครับ
ถูกป่ะ เราเนี่ยไปบอกขอเสียงหน่อยขอเสียงไปขอทำไม พอผมเป็นชาวบ้านบอกว่าผมไม่ให้หรอก
ขอโอกาส
แต่เราขอโอกาส
ครับขอโอกาส
ให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆ
อืม
ถูกไหม ขอโอกาสให้พี่น้องประชาชน
ฟังแล้วสบายหูครับ
นะ
คนฟังก็ไม่อึดอัด
ไม่มีใครอย่างเรา เราไม่ได้คิดเพื่อให้มันแตกต่างหลากหลาย
เราไม่ได้ขอคะแนนเสียงเราขอโอกาส
แต่เราคิดถึงความเป็นจริงไง
ขอโอกาสให้คนไทยด้วยนะไม่ใช่ขอ
ครับ
เออ ขอโอกาสให้คนไทยได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆแค่นั้นเอง
ครับ คำพูดนี้มันซอฟต์มากแล้วก็มันผมว่ามันเข้าถึงใจคนดีนะ
ครับครับ ครับ
แต่ก่อนไปแรกๆเขาไม่ไม่
เขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาไม่รู้เรื่อง
เข้าใจแหละเงินทุนสามหมื่นคืออะไร
คือวันนี้
ครับ
พรรคบางพรรคขอครอบครัวละหนึ่งเสียงบ้าง ถูกปะ
แต่ไม่รู้จะไปทำอะไร
ครับ
ตามเราปะ
ตาม
เรียนแบบครับ
ตามเราแล้ว ทำไมทำไมต้องขอครอบครัวละหนึ่งเสียงอ่ะ ทางเลือกใหม่เขาขอครอบครัวละหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงเจ้าบ้านเพื่อเหตุผลนโยบายเงินทุนเจ้าบ้าน เพราะเราให้เจ้าบ้านคนเดียวถูกป่ะ เราก็ขอเขาเสียงเดียว
ครับ
นี่คือหลักการและเหตุผลไง
มันมันเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ถูกต้อง เขามีอยู่หกเสียงให้หมดเลย แล้วแต่ท่าน แต่ผมขอเสียงเดียวครับ เพราะนโยบายให้เจ้าบ้านคนเดียว
อืม
ให้คนเดียวแล้วจะเอาเขาทั้งบ้านเลย ก็ให้เขาไปรับตังค์ที่อื่นบ้าง
<laughs> ใช่
รักใครชอบใครเรื่องเหมือนเดิมอ่ะ นี่คือวลีไง
ครับ
รักใครชอบใครเรื่องเหมือนเดิม เงินทุนเจ้าบ้านขอเสียงเดียว
ครับ
ทั้งประเทศขอเสียงเดียว ถูกป่ะ
ครับ
อันนี้คือเสียงของประชาชนที่บริสุทธิ์ที่สุดละ แต่พรรคอื่นใครไปอ้างว่าขอเสียงเดียว คุณเอาไปทำอะไรเสียงเดียวเนี่ย แต่เสียงเดียวของพรรคทางเลือกใหม่ ก็พรรคทางเลือกใหม่มีนโยบายเงินทุนเจ้าบ้าน
ครับ
เราให้เจ้าบ้านหลังคาเรือนละหนึ่งคน เพราะเจ้าบ้านมีแค่คนเดียว
อืม
เราอธิบายได้
แต่มันเกทับเรานะมันให้ครอบครัวละแสนห้านั่นเนี่ย
ถ้า
ใช่
ไอ้เต้
เต้
ครอบครอบครัวละแสนห้าให้ให้ใครอ่ะ
สาระ
โอ้แต่
เอา อะไรสาระเจอแล้ว
เด็กเด็กไม่แก่แล้ว
อืม
แสนห้าถามมันตรงนี้แล้วมึงมึงจบวิศวะอะไรมา
ครับ
มึงใช้เงินเท่าไหร่ เออแล้วจะให้ใครวิธีคืนคืนอย่างไร
ความเป็นไปได้
วันนี้ เพื่อไทยอุ้งอิงออกมาเนี่ยเศรษฐาเนี่ย สิบหกปีให้หมื่นหนึ่งอันนี้ประชานิยมเปล่า
อ่า
ประชานิยม
ถูกป่ะเกียรติและศักดิ์ศรีคนไทยอยู่ตรงไหน
ใช่
ครับ
อันนี้มึงซื้อเลยนะ
ครับใช่
คนไทยต้องมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีด้วยเงินทุนเจ้าบ้าน
ครับ
ถูกป่ะ ใครถามไม่ไม่กลัวคนใครไม่คืนเหรอ ไอคนที่เอาไปหนึ่งจุดล้านล้านอ่ะ ใช้แบบไม่ต้องคืนแล้วมึงไปถามมามั่งดิ ว่าเอาไปใช้อะไรแล้วประชาชนได้ประโยชน์อะไร ถูกไหมล่ะ วันนี้พอถามเรื่องเงินทุน สามหมื่นหกพัน บาทโหคิดมากเรื่องมากห่วงตรงนู้นห่วงตรงนี้ห่วงตรงนั้น
ผมก็อธิบายเหมือน
แต่ไม่เคยห่วงว่าประชาชนคนส่วนใหญ่เนี่ย
อืมอืมอืม
จะแย่งแมวกินอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ
ก็ก็มีคนถามเหมือนกันนะครับผมก็อธิบายเหมือนหัวหน้าว่าเนี่ยสมมติว่าคุณมีความคิดอยากจะ
อืมอืม
ทำร้านขายหมูปิ้งที่หน้าบ้านเนี่ยแต่ไม่มีเงินทุน
อืม อืม
พอเรามีเงินทุนสามหมื่นหกพันบาทคุณค้าขายได้กำไรแล้วคุณจะโกงไหมไม่โกง
ถามง่ายๆเลยนะสามหมื่นหกพันบาทเนี่ยคืนวันละร้อยเนี่ยคืนได้ไหม
ใช่
มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
ถ้าคืนวันละร้อยได้ปีหนึ่งไม่มีดอกเบี้ย
ครับ
ฟรีดอกเบี้ยแล้วเพิ่มเงินให้สามหมื่นหกเอาไหม
เออ เออ
ใช่ป่ะอย่างมโนเขาไปทำ
ใช่
ครับ
เขาไปทำไอ้คอนเทนต์มาเนี่ยอันนี้สุดยอดอยากให้ทุกคนทำพี่ปาไปเจอใครปุ๊บเนี่ย
อืม
ถามเลย
ให้สามหมื่นหกพันบาทเนี่ยจะเอาไปทำอะไร
อืม
เออ
ถูกป่ะถ้าคืนได้วันละหนึ่งร้อย
คุณ
ครับ
ปีหนึ่งสามหมื่นหกพันบาท
ได้ไหม
ครับ
ถูกป่ะปีหน้าเอาไปสามหมื่นหกไปเจ็ดหมื่นสอง
ครับ ครับ
ครับ
ดีไม่ดีฟรีดอกเบี้ยเพิ่มวงเงิน
อืม ครับ
ครับครับ
ถามแค่นี้
ครับ
พี่ปาสัมภาษณ์เขาก็บันทึกคลิปแล้วมาแชร์มาแชร์มาแชร์ต่อไปปุ๊บเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าใครสัมภาษณ์อย่างนี้มากๆเนอะออกมาแล้วพักเอา อันไหนที่โดนน่าสนใจเนี่ยมีรางวัลมีค่าน้ำมันลดให้เดินต่อ
มีรางวัล <laughs> ครับ
เอ อ ไม่ใช่คืออย่างนี้อะผมใช้ยุทธีจับก่อนจ่ายเพราะว่าผมเงินน้อยไง
ครับ ครับ ครับ
นึกออกไหมถ้าไปสัมภาษณ์มาแล้วทำมาดีแล้วอย่างเงี้ยถ้าโอพักเลือกเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนนักข่าวอะคุณถ่ายภาพมาดีนึกออกไหมพอถ่ายภาพมาดีปุ๊บข่าวจะเล่นใช่ไหมจ่ายเหมือนกันถ้าคลิปอันนี้ถ้าพักเอามาเล่นจ่าย
อืม
เออ จะคลิปละ สองพัน สามพัน อะไรสุดแต่เอ้ยอันนี้ดี
แต่ที่ผมไปที่ผมไปสัมผัสกับเอ่อประชาชนนะฮะ พอพูดเรื่องนี้ไปเขางงนะฮะ
แล้วช่วงแรกก็จะงง
แต่ แต่ผมยังเฉยอยู่รอให้เขาถาม
ถูกอันนี้ถูกต้องจิตวิทยาดีมาก
อืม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 
พอพอเขาถามมาปุ๊บแสดงว่าเขาสนใจแล้ว
อืม
ใช่ไหม
นั้นวิธีไปหาไปพบเขานะ สวัสดีครับผมดีเจปลาครับ
ครับ
มาพบกับพี่น้องผู้เนี่ยขอโอกาสให้คนไทยได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆ
ครับ
สามหมื่นหกพัน บาทรักใครชอบใครเลือกเหมือนเดิม
ครับ
ขอเสียงเดียวครับ
ครับ
สวัสดี
ครับ
บอกเบอร์เข้าไปเลย
ได้นะ
ขอโอกาสให้คนไทย
ครับ
เบอร์เบอร์ของเราเนี่ย
ครับ
ครับ
คือโอกาสของคนไทยได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายเบอร์สามสิบเนี่ยคือโอกาสของคนไทยที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆ
ครับ
ครับ
พี่ลองพิจารณาครับ เบอร์สามสิบคือโอกาสของคนไทยที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายเบอร์ห้า คือโอกาสของคนไทยที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายดีเจปาเบอร์อะไร
ครับ
แปดครับ
อ่ะเบอร์แปดผมดีเจปาเบอร์แปดครับ
อืม
คือโอกาสของคนไทย
ครับ
จะได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆ สามหมื่นหกพัน บาททุกครัวเรือน ขอครอบครัวละเสียงเดียว
ครับ
สอดคล้องไหม ของเรามันเป็นเหตุเป็นผลจำคำผมไว้เรื่องหนึ่งนโยบายและสิ่งที่ผมพูดจะไม่มีอะไรขัดแย้ง ไม่มีการขัดแย้งในตัวเองมันจะล้อตามกันไปหมดเลยทุกเรื่อง ผมคิดไว้ให้ทั้งหมด ถูกป่ะ
ครับ
มีตรงไหนที่ผมพูดแล้วมันขัดแย้งกับตัวเองบ้าง
เป็นผลประโยชน์ร่วม
ถูกป่ะ เอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ
ใช่
ผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
ครับ
ไม่มีอะไรที่ขัดแย้งกันเลย
ครับผม
เพราะมันลากความคิดเนี่ยมันมาเป็น ม้วนเดียวกัน
ครับ
และเมื่อมันพูดมันจะไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
นาฬิกามีกี่เข็ม
ครับ
มีกี่เข็ม
สองเข็มนะ
สามเข็ม
จะเอาใส่วินาทีด้วยวินาทีด้วย
สามเข็ม
ถูกป่ะ
ครับ
ถ้ามันปกติดีอ่ะ มันจะตีกันไหม
เออเออ
ไม่มี
ไม่มีครับ
มันก็ไปในทิศทางเดียวกันหมดครับ
อืมอืมอืม
เหมือนนโยบายเงินทุนเจ้าบ้านครับ มันไปในทิศทางเดียวกันหมด
ครับใช่
ไม่มีอะไรขัดกันเลย
สิบวินาทีด้วย
ถ้านโยบายอย่างนี้ถือว่าทำได้
ครับ ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเอาคอเป็นประกันผมกล้าพูดเลยนะ ว่าผมพูดในทุกที่เลยนะว่า
เออ
ถ้าไม่ได้นะมึงมาหากูเลย
ครับ
แล้วนโยบายนี้นะ
ผมเปิดเผยครับ
สามสิบหกวัน
ครับ
มีพรรคไหนบ้างประกาศ วันนี้ค่าแรงเนี่ยประกาศแล้วนะเพื่อไทยถ้าได้เป็นรัฐบาลต้นปีหน้าสี่ร้อย
ครับ
ต้นปีหน้านะได้สี่ร้อย
ปีหน้านะ <laughs> แต่ของเราสามหกวัน
ของเราชัดเลยสามสิบหกวัน
ครับสามหกวันครับ
พูดแล้วไม่ต้องเอาไปขยายต่อนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ผมจะไปต่อรอง และมันเป็นวิธีที่ ที่ ให้พวกเราเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดนี้ทำได้จริง
ครับ
เงื่อนไขร่วมรัฐบาลเงื่อนไขเดียว ถูกไหมอันนี้อย่าบันทึก
เงินทุนเจ้าบ้านครับ